สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูโรตารี่กันนะคะ โรตารี่หลากหลายขนาดเลย มีตั้งแต่ 1.2 เมตร ถึง 4 เมตรเลยค่ะ เดี๋ยวพาดูคร่าวๆ ทีละตัวเลยนะคะ ตัวนี้ 2 เมตรค่ะ มีชุดปลดเร็วด้วย ตัวถัดมาก็ 2 เมตรนะคะ ตัวนี้ก็มีชุดปลดเร็ว ชุดปลดเร็วเอาไว้ปลดถอดตัวรถไถนะคะ จะถอดออกได้ง่าย ตัวถัดมา 2.2 เมตรนะคะ ตัวนี้ 2.2 ดูชุดหูจับ ตัวถัดมา ตัวนี้ 2 เมตรค่ะ 2 เมตร อันนี้อาจจะต้องแปลงหูใหม่ ตัวถัดมาตัวนี้ 2.2 นะคะ หูจับใส่ยอยกับใส่ขาตะเกียบได้เลย ตัวถัดมาก็ 2 เมตรนะคะ 2 เมตรมีหลายตัวเลยค่ะ 2.2 มีแค่ 2 ตัว เดี๋ยวชุดหูจับ ส่วนตัวนี้ก็ 2 เมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับใบทักมาได้นะคะ ร้านจะดูใบให้ครบทุกตัวนะคะ ก่อนจะส่ง ตัวถัดมาตัวนี้ก็ 2 เมตรนะคะ 2 เมตรตีแบนยันมา ตัวนี้มีขาตั้งด้วย อันนี้ชุดหูจับ ตัวถัดมา ตัวนี้ก็ 2 เมตรนะคะ ตัวนี้ตีแบนคูโบต้า อันนี้ชุดหูจับ ตัวถัดมาตัวนี้ก็ 2 เมตรนะคะ ตีแบนยันมาค่ะ ตัวนี้ 2.4 นะคะ 2400 2.4 50 แรงขึ้นไปก็ใช้ได้ค่ะ ดูหูจับ ตัวนี้ 4.4 เมตรค่ะ เป็นระบบไฟกับระบบไฮดรอลิกนะคะ ขอลด 90 แรงขึ้นเลยค่ะ ตัวนี้ 2.4 เมตรนะคะ โคบาชิ 2.4 มีชุดปลดเร็ว ตัวนี้ก็สวยนะคะ เช็คแล้วเหมือนกัน ตัวนี้ 3 เมตรค่ะ 3.1 เมตร ระบบไฟฟ้านะคะ พับระบบไฟฟ้า ตัวถัดมา 3 เมตรนะคะ ตัวนี้พับมือค่ะ ตัวสุดท้าย 2.6 เมตร ตีแบนคูโบต้านะคะ อันนี้หัวจับ ไซส์เล็กก็มีนะคะ นอกจากนี้ก็เครื่องปั้นคันนาหลายตัวเลยค่ะ ตัวนู้นก็สวย ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้โคบาชิ